มาหาท่านอาจารย์แล้วก็ปรากฏว่าที่ได้รางวัลที่หนึ่งนี่มันมันเหตุการณ์มันเป็นจั่งใดครับ อยากอยากอยากได้ได้เกร็ดวิชาว่ามันเสริมดวงเขาแบบใดแบบใดนะ
มันก็เป็นบุญเก่าเขานำหั้นล่ะ
อ๋อ
มันเป็นบุญเก่ามันบ่ได้ว่าเป็นบุญเก่าเขาส่วนมากคนบ่มีบุญเก่ามันก็บ่ได้
โอ
เขาก็สะสมมาบุญเก่าเขามันท่มจังหวะมันก็นั่นเราก็เสริมดวงหนุนดวงธรรมดานี่ล่ะ
้ โอ้
ลึกๆที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งก็เป็นบุญเขา
อ้าวตอนนี้ท่านอาจารย์สิรู้บ่ครับว่าเฮ็ดไปแล้วนี่เขาสิมีโชครางวัลที่หนึ่งหรือว่าสิมีโชคใหญ่จั่งซี้ครับ
เราก็บ่ได้ถึงกับระบุได้ว่าเป็นโชครางวัลที่หนึ่งแต่ว่าก็คิดว่ามีโชค
โอ้รู้รู้แต่ว่าทำแล้วสิดีสิมีโชค
มีโชคมีลาภเข้ามาบ่ได้ระบุได้ฮอดว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งเลยว่านั้น
อ๋อ โอ้บ่ตอนแรกที่ที่ผมถามเนี่ยเพราะผมเข้าใจว่ารู้ว่าเออว่าผู้นี้เฮ็ดเฮ็ดทำพิธีมันให้เขาแล้วเขาสิมีโชคมีลาภเนี่ยก้อนใหญ่เข้ามาสิถูกรางวัลใหญ่ผมเข้าใจจั่งซั้นนะ
ไม่ไม่มันก็อยู่กับบาปบุญเขานำ
โอ้แต่ว่าส่วนทำพิธีก็ทำพิธีตามตามศาสตร์
ส่วนพิธีก็ตามศาสตร์ไป
เขียนไอ้
ทุกคนมันก็มีบาปมีบุญเขานำ
เขียนยันต์เขียนลง
นั่นแหละ
ดึงวาสนาขึ้นอาบน้ำมนต์เสริม
เสริมดวงไป
หน้าหน้าทองต่างๆโอ้
เป็นความมันก็มาสวดหนุนดวงกระทุ่มอยู่คนเราก็บ่มีบุญเก่าอยู่คิดว่ามันสิถูกง่ายรางวัลที่หนึ่ง
ครับอ้าวที่ว่าสวดหนุนดวงนี่หมายว่าท่านอาจารย์สวดให้เขาหรือว่าเขาต้องไปสวดเองครับ
เขาก็มาสวดหนุนดวงเสริมดวงให้เขาแล้วก็ต้องไปสวดมนต์นำก็จั่งซี้ล่ะบุญเก่าเขาก็คือความสะสมความสะสมเขามาแต่อดีตชาติภพชาติเขาพู้นแหล้วรางวัลที่หนึ่งก็ได้ชาติก่อนที่เขากินทานหยังแหน่เนาะ
อ๋ออ้าวแต่ว่ามันหลายคนเดะที่ตที่ที่ได้ข้อมูลมานี่ที่ว่ามาทำพิธีกับท่านอาจารย์แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งแหม
ก็หลายก็มีหลายถ้าบ่บ่เอามาอ้างอิงหยังนี่คือสิบ่ไปว่าเกี่ยวกับฤทธิ์เดชวิชาของคือสิบ่ไปยกสูงขึ้นมา
บ่แต่ว่าแต่ว่ามันเป็นเป็นการเสริมบุญเขาแล้วพอเสริมบุญจากที่นี่แล้วเขาก็มีโชคมี
อืม อืมแม่น ก็เท่านั้นล่ะ
มีมีกุศลได้รางวัลที่หนึ่งนะตามที่ผมฟังมาก็บางคนก็หกล้านบางคนก็สามสิบล้านบางทีก็อิหยังอะบางคนก็โอ้หลายคนหลายคนได้ข่าวว่ามาทำพิธีอยู่นี่แล้วก็ได้รางวัลที่หนึ่ง
บุญเขา โอ้บุญเขาสะสมมาเราก็สวดมนต์ธรรมดาปกติเรานี่
อืมนี่ล่ะมันก็เลยแปลกใจอีกอย่างนะอาบน้ำมนต์นี่มันก็เป็นตัวเสริมคือกันติครับ
ก็เสริมแล้วจั่งซั้นสิเอาฟืนเอาไฟมาดังให้เขาเฮ็ดหยังเทิงหวานเทิงยา
<chuckles> โอ้มันก็เสริมหลายๆด้านมันบ่แม่นว่า
สิมาอือมาอืม
มันบ่แม่นแต่ศาสตร์ศาสตร์อันนี้อันเดียวมันก็อยู่ที่บุญเก่าเขานำ
บุญเก่าเขานำล่ะเนาะ
แล้วก็ศาสตร์วิชาต่างๆมันเสริมกันเข้าไป
แม่นเราบ่สอนให้เขางมงายเดะสอนในหลักความเป็นจริง
ครับ
พิธีกรรมก็คือเฮ็ดให้คนสบายใจนี่เขาเอิ้นว่าพิธีกรรมน้ำมนต์จั่งซี้จั่งซั้นเอาฟืนเอาไฟมาหยังให้มันอาบน้ำธรรมดาซื่อก็ได้เดะแม่นบ่ซั้นคันเราบ่อยากให้ชีวิตเขานั่น
ครับ อื
คือเราก็คิด
ม
จิตเรามันดีนี่ล่ะมันก็อยู่ที่จิตเราโดยจิตที่บริสุทธิ์เราเนี่ยเจตนาเรานี่ล่ะ
ครับ
เราก็บ่ได้ไปฟันธงว่ามันสินั่นนี่ขึ้นมาปานนั้นเนาะมันบ่ได้วิเศษปานนั้นเนาะ
อื
เพียงแต่ว่าเออเราเฮ็ดจิตมันดีแล้วน้ำมนต์จั่งซั้นเดี๋ยวว่านเอายามาลงให้อาบให้หยัง
ม ครับ
สิมา